ប៉ាពងវងពងប៉ាពងវងប៉ាពងវងពងប៉ាពងវងស្រីស្រីរំទីលបូតសរងស្រវឹងខ្លាំងពេលជ្រូបាត់ខោក្នុង។
โอ้สวัสดีครับ YouTube และผู้ชมทุกท่านครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Obito TV วันนี้เราก็มาอยู่กับเกม Golden Sea กันละนะซึ่งในวันนี้ผมก็จะมาตามล่าผลสีแดงครับนะเป็นผลระดับสีแดงที่แบบว่าโคตรตำนานนะครับดูซิว่าจะได้ผลอะไรบ้างนะฮะก็มีงบประมาณแบบว่าโอ้โห 2,000 ล้าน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 กันเลยทีเดียวเชียวนะครับผมว่านะผมต้องได้ผลเลื่อยแล้วนะครับผมผลเลื่อยเนี่ยมันเก่งสุดในเกมนะครับเดี๋ยวไปดูก่อนว่ามันขายหรือเปล่านะครับ ผลเลื่อยเนี่ยหายากสุดๆไปเลยครับไม่รู้ว่าวันนี้จะได้หรือเปล่าคุณผู้ชมคิดว่าได้ปะถ้าเกิดว่าได้นี่ก็สามารถคอมเมนต์กันมาได้ก่อนเลยนะครับว่าผมได้หรือไม่ได้ครับแต่ผมคิดว่าผมไม่น่าจะได้เฮ้ยอะไรเนี่ย โอ้ผลสปริงขายนะฮะ ผลสปริงแต่ว่าผลเลื่อยไม่ได้ขายผลเลื่อยอยู่ไหนอะ โอเคผลเลื่อยไม่ขายนะครับก็นึกว่าขายนะผมโอ้โห เซ็งเลยนะครับโอเคเดี๋ยวผมจะไปสุ่มเลยแล้วกันนะครับแล้วก็สำหรับใครที่สนใจและรับฟังเกมต่างๆขอแนะนำร้านนี้เลย EditMeis Shop และรับฟาร์ม Roblox map ต่างๆแต่ยังมีกด game pass ระบบพิศาจด้วยและก็รับเติม Robux เซิร์ฟเวอร์ VP มีระบบฟูลและคิงพีทแขกบริการเยอะแยะเต็มไปหมดใครสนใจลิงก์อยู่ใต้ล่างคลิปนะฮะอีกร้านนึงก็ดีไม่แพ้กันก็คือร้าน Hope-Store Shop ร้านนี้ก็รับฟาร์ม Roblox map ต่างๆแต่ยังมีกด game pass ระบบพิศาจด้วยและก็รับเติม Robux เซิร์ฟเวอร์ VP มีระบบฟูลและคิงพีทขายบริการเยอะแยะเต็มไปหมดใครสนใจลิงก์อยู่ใต้ล่างคลิปนะฮะเอาละครับก็เดี๋ยวผมจะทำการสุ่มเลยนะครับดูซิว่าจะได้ผลสีแดงกี่ผลนะครับ นี่ สุ่มไปสักพักเลยนะครับแล้วค่อยเปิดดูฮะ ดูดิครับตังค์ลดท่วมเลยครับแต่ว่าคิดว่าชาตินี้ก็คงใช้ไม่หมดหรอกคุณผู้ชมนะฮะถ้าถามว่าผมได้มาอย่างไงครับผมขอ GM ประมาณ100 ล้านเขาให้ประมาณ2ล้าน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 กันเลยทีเดียวเชียวนะฮะ นะครับชาตินี้ก็คงใช้ไม่หมดหรอกบอกเลยนะฮะโอเคก็เดี๋ยวเราจะเปิดดูนะครับว่าจะได้ผลสีแดงกี่ผลนะครับ เอ้าหุยนี่ ไอแถว2นี่ได้มาแล้วครับตำนานครับแต่ว่าได้มาเป็นฟีนิกซ์นะครับ โหเดี๋ยวดูว่าตำนานเนี่ยมันจะมีผลอะไรออกมาบ้างครับผลอะไรมันจะออกเยอะสุดแต่เท่าที่ผมเคยสุ่มนะฟีนิกซ์นี่ออกมาเยอะมากนะฮะเนี่ย ได้ฟีนิกซ์อีกแล้วเนี่ยนะครับผม โอเคผลต่อไปเอาได้อีกแล้วครับ ผลต่อไปเป็นผลโอเปะนะฮะโอเปะนี่ก็สุ่มค่อนข้างที่จะเจอบ่อยเหมือนกันนะเนี่ยนะโอเคก็เดี๋ยวสุ่มต่อนะครับ สุ่มต่อนะฮะ โอ้ยจะได้ผลนะนี่มาเนี่ยผลเลื่อยเนี่ยนะฮะมังกรก็ไม่ค่อยออกมาเลยนะจริงนะครับผม มีมังกรแล้วก็อะไรอีก โอ้โหเยอะที่ไม่ออกมาครับผมไม่เคยเห็น ผลตำนานโคตรตำนานหลายผลเลยนะฮะ คลิปนี้ก็อาจจะอยากจะเห็นสักผลหนึ่งที่ไม่เคยเจอนะครับ โอเคสุ่มต่อไปเรื่อยๆฮะ สุ่มต่อไปเรื่อยๆแล้วยังไม่ได้นะผลตำนานนะโอ้โห ยากเกินนะครับสุ่มมาเป็นร้อยเป็นพันผลแล้วมั้งเนี่ย โอเคครับตังค์ยังไม่หมดนะครับ สุ่มต่อไปครับเปิดดูครับ ได้ไหม โอ้โหคิดดูนะว่าใครที่มีตังค์ประมาณหมื่นล้านเนี่ยหรือว่า1 ล้านบาทเนี่ยคงคิดว่าน่าจะยากนะสำหรับการได้ระดับโคตรตำนานนะครับผมดูดิ อย่างเกลือโอ้โห มาครับต่อครับ มันต้องมาสักผลหนึ่งแล้วนะ โอ้ว่าไงว่าไงได้เปล่า โอเคผมว่าน่าจะได้อะไรนะครับเดี๋ยวจะเปิดดูสักแป๊บหนึ่งแล้วกันนะครับ เอายังไม่ได้คิดดูนะครับผมโอ้โหเกือบ200-300ผลแล้วมั้งเนี่ย เดี๋ยวผมจะสุ่มสักพักหนึ่งเลยนะครับผมเดี๋ยวพอสุ่มได้เนี่ยผมจะมารีวิวแต่ละผลที่ผมได้มานะครับสำหรับโคตรตำนานนะครับระดับสีแดงนะครับ โอเคสุ่มแบบว่าเยอะๆแล้วก็มาเปิดดูทีเดียวเลยดีกว่า
A few moments later.
โอเคครับคุณผู้ชมครับก็ตอนนี้ผมก็สุ่มผลมาเพียบเลยนะครับก็เนี่ยก็อันนี้ก็จะเป็นผลที่ได้มาอยู่แล้วก็คือผลโอเปะแล้วก็มีผลไอ้นี่นะครับผลฟินิกซ์แล้วก็อันนี้ไม่รู้ว่าผลอะไรนะครับ ผลนี้ ผลอะไรผลน่าจะเป็นผลชาโดว์มั้งนะแล้วก็นี่ผลโอเปะนี่สุ่มผลมาเยอะนี่คือแบบออกอาการปิงไงนะฮะ นี่ แล้วก็ในกระเป๋าไม่รู้ว่าจะได้อะไรหรือเปล่าเดี๋ยวดูก่อน ในกระเป๋าโอ้นี่ไง แหลกเลยครับนี่ฮะ โอเคได้ผลชาโดอีกแล้วฮะนะโอเคตรงนี้ก็ นี่ได้ผลอะไรโอเปอีกแล้วอ่ะโอ้โห ออกมาเยอะเกินนะครับ โอเคอันนี้ก็คือผลอันนี้ครับโมจินะครับได้สักทีครับโมจิ อะไรอยู่ไหนว่าโมจิหาไม่เจอครับ โอเคเอานี่ไง โอเคต่อไปผลอะไร โอเคเดี๋ยวอันนี้ออกก่อนนะครับ ต่อไปผลอะไรมาดูกัน ผลอันนี้คือผลโอเปอีกแล้วนะครับผม ออกมาเพียบเลยนะแล้วดูดิในกระเป๋าผมแม่งผลโคตรเยอะเลยครับ นี่อันนี้ผลอะไรครับ โอเปอีกแล้วนะครับผมสีแดงนี่โอเปแม่งออกบ่อย แล้วก็นี่ด้วยชาโดออกมาโคตรบ่อยเลยครับนี่ โอ้โห นี่ฮะถ้าใครเอาตังค์มาส่งอาจจะได้ผลพวกนี้นี่ผลนี่ผลนก นะครับผม ได้ผลนกเดี๋ยววางทิ้งไว้ก่อน โอเคแล้วก็ได้ผลโอเปอีกแล้วนะครับผม ผลโอเปผลนกอีกแล้วฮะนะ โอเคก็ต่อไปผลอะไร ผลต่อไปโมจิ โมจิก็ออกมาอยู่นะแต่ว่าออกมา2ผลเอง ยังมีอีกครับอันนี้ผลฟีนิกซ์อีกแล้ว ฟีนิกซ์นี่ออกเยอะสุดเป็นอันดับหนึ่งเลยนะฮะ อันนี้โมจิก็มาอีกแล้วครับโอ้โห เรียงกันเป็นแถวเลยโอเคโมจิเอ้ยไม่ใช่โอเป เอ้ยไม่ใช่โอเปดิฟีนิกซ์นี่ฟีนิกซ์อีกแล้ว เฮ้ยออกโคตรเยอะเลยครับฟีนิกซ์อ่ะ ยังมีอีกนะครับ โอเปอีกแล้วครับ โอ้โห โอเปะนี่ได้เพียบเลยนะครับอันนี้เอ้ยไม่ใช่โอเปะดิฟีนิกซ์อันนี้โอเปะจริงๆนะครับได้โอเปะ หมดยังโหโคตรเยอะเลยครับ ยังไม่หมดนะครับนี่ฮะผล Shadow อีกแล้วฮะ โหแล้วผลเลื่อยมันไม่ค่อยออกมาเลยอ่ะ นี่โอเปะอีกแล้วครับ โอเปะต่อไปผลอะไร Shadow นะมีแต่อย่างเงี้ยนะครับผม ระดับที่สูงกว่านี้ไม่ค่อยมาเลยนะครับสูงสุดก็น่าจะเป็นโมจินะครับผม โอ้โหนี่ครับผลนกนะครับผม ผลนกอีกแล้วแล้วก็นี่คืออะไรผล dark เอ้ยไม่ใช่ dark ดิ Shadow ผลเงา น่าจะหมดแล้วนะครับก็น่าจะมีเพียงเท่านี้ครับก็สิ่งที่ได้มาตอนนี้ก็มีนี่เลยนะครับ โอ้โห แหลกด้วยแล้วถ้าเกิดว่าสุ่มผลไว้ในกระเป๋าเยอะๆนะครับผม นี่ แล้วก็ดูครับผลงานการสุ่มครับ ดูดิ โอ้โหอย่างเกลือฮะสุ่มอย่างเยอะครับ สุ่มอย่างเยอะสีแดงที่ได้มาก็คือตรงหน้าผมเลยนะครับ โอ้โหดูดิ สุ่มอย่างเยอะครับสิ่งที่ได้มาเยอะสุดก็คือฟินิกซ์เลยอันดับ2ก็คือโอเปกแล้วก็มีอันดับ3ก็คือชาโดว์แล้วก็อันดับ4คือนกนะครับอันดับ5คือ โมจินกกับโมจิมาแบบว่าใกล้ๆกันเลยนะครับเดี๋ยวฆ่าตัวตายก่อนนะครับโคตรเหล็กเลยครับ มาครับเดี๋ยวผมจะรีวิวพลังให้ดูนะครับว่าแต่ละผลพลังเป็นยังไงนะครับที่ได้มาตอนนี้นะครับ โอเคมารีวิวเสร็จเดี๋ยวสุ่มต่อครับ ดูซิว่าจะได้ผลเลื่อยเป้า นี่ครับก็ถ้าเกิดว่าเราฆ่าตัวตายตอนที่มีผลเยอะๆเนี่ย มันจะโคตรเหล็กเลยครับดูดิ นะโอ้โหเหล็กอย่างเหล็กอะครับ เอาละครับคุณผู้ชมครับก็เดี๋ยวเรามาดูผลที่ผมสุ่มได้กันดีกว่าครับก็ผลแรกก็คือผลโอเปะนะครับนี่ฮะน้ำมีทั้งหมด5ท่าท่าแรกเป็นการเปิด room นี่ฮะเห็นไหม เราจะเห็นได้เลยว่าขอบๆเนี่ยมันจะมีเหมือนตารางฟุตบอลน่ะนะครับเนี่ยมันเป็น room ของเราครับแล้ว room โคตรใหญ่แล้วครับ นะแล้วก็ถ้าเกิดว่าเราจะใช้ skill เนี่ยเราต้องอยู่ใน room หรือมั้งนะถ้าอยู่นอก room นี่อาจจะใช้ไม่ได้นะเดี๋ยวดูก่อน อยู่นอก room ใช้ไม่ได้นะต้องอยู่ใน room ครับ เอาก็ใช้ไม่ได้เหมือนเดิมมานะเอาใช้ได้อยู่นะแต่ว่านี่ฮะ มันเหมือนเป็นการ เอาลูกหินน่ะก้อนหินออกมาแล้วก็มาทุบใส่ศัตรูเนี่ยเห็นไหม เนี่ย นะฮะส่วนท่าสองคืออะไรมาดูกัน เป็นการพุ่งว่ะนะเป็นการพุ่งเร็วครับพุ่งไปกระแทกละมั้งนะแล้วก็ท่าสาม Gamma Ray ครับแต่ว่าน่าจะเป็น counter shot นี่เลยฮะ ถ้าอยู่ใกล้ๆศัตรูนี่ตายโอ้โหยิงไปขึ้นโยรุเลยนะฮะโอเคต่อไปเป็นตัว F เป็นการ warp ต้องอยู่ใน room ด้วยถึงจะ warp ได้แต่นี้มันน่าจะ bug หรือไม่ก็เลเวลไม่ถึงนะฮะถึงมาว่าเลเวลผม โอเคก็ถึงนี่หว่าแต่ warp ไม่ได้ครับนะ warp ไม่ถึงเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราจะมาดูผลต่อไปก็คือผล Shadow นะครับผม Shadow ก็ไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่เดี๋ยวปิด room ก่อนโอเคปิด room แล้ว โอเคแล้วกินผล Shadow เลยนะครับShadow ก็ มันเก่งหรือเปล่าก็ไม่รู้นะผมก็มันก็เก่งอยู่แหละมันมีท่าเงาที่แบบว่าโคตรใหญ่นี่ฮะตัว Z ท่าคานเงา เป็นการบินนะครับบินแล้วก็ตกไปนะครับผมส่วนท่าสองก็เป็นการบินเหมือนกันนี่ เนี่ยเป็นการบินเหมือนกันเลยท่าสามก็บิน ไม่บินไม่บินท่านี้เป็นท่าอะไรก็ไม่รู้ตบมือแล้วก็มีแสงสีม่วงออกมาครับ แล้วก็ท่าตัววีนี่ท่าบอนะครับอันนี้น่าจะฟาร์มแบบว่ารวบฟาร์มได้ดีนะเนี่ยนะ คล้ายๆกับผล Dark Fruit เลยนะครับ กดตัว F เป็นการพุ่งอีกแล้วฮะนะ แต่อันนี้จะพุ่งได้นานมากๆเลยไม่เหมือนท่าหนึ่งนะที่แบบว่าพุ่งแป๊บเดียวก็หยุด โอเคก็เดี๋ยวเรามาดูผลต่อไปครับที่ได้โคตรเยอะเลยครับ ฟีนิกซ์แต่ว่าผลเนี้ยแม่งสวยนะ พลังบวชพิศาจมันสวย ชอบนะครับผม แล้วก็ฮะกินมาแล้วครับผมนี่ครับผลฟีนิกซ์นะครับ ถ้าได้ไปปืนใหญ่ฟีนิกซ์เป็นการเตะ ก็คือปีกเตะออกไปครับเห็นไหมเมื่อกี้เห็นปีกปะนั่นแหละครับเป็นปีกของเราแล้วก็ยิงปืนใหญ่ออกไปครับท่าสองคือเปลวไฟฟื้นฟู นี่เลยครับออร่าสีเขียวเหลือง นี่ถ้าเป็นตอนเช้าสวยๆเลยนะ skill นี้โคตรสวยอ่ะบอกเลย นะครับมืดๆเวลามืดๆมันก็ดูแบบว่ามัวๆยังไงก็ไม่รู้เนาะ นี่ถ้าได้เป็นยิงเอาปีกออกมาแล้วก็เตะนะครับผมนี่ท่าสามนะครับเตะสายฟ้านี่เป็นการพุ่งไปเตะแบบนี้นะครับส่วนท่าสี่ตัววี แปลงร่างเป็นฟีนิกซ์นะครับผมโอ้โห เจ๊เคดูดิ <laughs> อ่ะแล้วก็ skill เปลี่ยนไปไหมไม่รู้ฮะไม่เปลี่ยนนะผม แล้วก็ตัว F เป็นการบินปกติก็บินแล้วแต่ตัว F เนี่ย มันบินยังไงวะมันต้องแบบว่ากลับร่างก่อนมั้งแล้วก็บินละมั้งนะ นะฮะโอเคเดี๋ยวรอท่า cooldown มันก่อน โอเคผลต่อไปที่จะกินก็มีผลนกนะครับนี่ผลนกเนี่ยเท่นะ มันเท่ๆฮาๆไงไม่รู้อ่ะเดี๋ยวจะกินให้ดูนะครับ มาเดี๋ยวเก็บก่อน โอเคเก็บ เอาเก็บได้โมจิโอเคครับได้มาแล้วครับผลนก มาเดี๋ยวบินให้ดูฟีนิกซ์อ่ะ บินแบบไม่แปลงร่างนี่นะฮะ ก็คือปีกแบบนี้เลยนะครับผม ถามว่าดีไหมดีนะครับถ้าบินเนี่ยนะครับบินเร็วดีครับ ผลฟีนิกซ์ก็ดีนะครับนะไม่ได้ไม่ดีครับมาเดี๋ยวเรากินผลนี้กันดีกว่าครับผลนกนะครับผม นกก็มี2เวอร์ชันนะเป็นนกฟีนิกซ์กับนกอันนี้ฮะนกอีเลง <laughs> เฮ้ยไม่ใช่นกอินทรี นี่นกอินทรีหรือว่าเหยี่ยว นี่ฮะ falcon ก็ท่าแรกคือกระสุนปืนคล้ายๆกับฟีนิกซ์เลยนะครับผม กระสุนปืนเหมือนกันนะครับ รอ cooldown ก่อนไม่ใช่โอเคยิงไม่ออกมาเลยฮะ ยิงไม่ออกท่าสองว่าไง ท่าสองก็ยิงไม่ออกนะครับ อ้าวท่าสาม เอาเฮ้ยทำไมไม่ออกมาล่ะ โอ้งงเลยครับ งงเลย โอ้โหขอฆ่าตัวตายใหม่นะครับผม มันต้องรอฟองน้ำออกก่อนมั้งถึงจะใช้ท่าได้ ไม่รู้ว่าจะใช้ได้ไหมที่จริงมันใช้ได้มันแปลงร่างเป็นนกได้ฮะ โอเคครับ ท่าแรก เอ้าไม่ได้ว่ะอะไรวะ กดทุกท่าแล้วไม่ได้เลยนะฮะ เป็นไรเนี่ยผลนกอะผลนกเกิดอะไรขึ้น ตอนแรกมันแปลงร่างเป็นนกได้นะแต่ว่าตอนนี้แปลงไม่ได้แล้ว โอเคต่อไปผลโมจินะครับ โมจิดูซิว่าจะได้อะไรครับ โอเคกินเข้าไปแล้วครับผลโมจิน่าจะเก่งนะเนี่ยนะ ท่าแรกคือแป้งละลาย เฮ้ย skill ไม่ออกมาแล้วอะ อ๋อเซิร์ฟ bug นะครับผมโอเคนั้นก็คงต้อง re เซิร์ฟนะผม ส่วนโอเปส่วนโมจิเดี๋ยวไปรีวิวให้ดูนะครับ เดี๋ยวผมขอออกเกมเข้าใหม่ก่อนเสียดายเลยนะครับ ไม่ได้แจกให้คนดูด้วยนะครับตรงนี้นะครับเดี๋ยวค่อยไปแจกในไลน์นะครับผมนี่ได้มาเพียบเลยครับระดับอันนี้ถ่ายรูปก่อนโอเคนั้นก็เดี๋ยวออกเกมเข้าใหม่ก่อนนะครับเดี๋ยวจะรีวิวให้ดูครับพลัง เอาละครับก็เดี๋ยวเรามาดูผลโมจิใหม่กันนะครับผมนี่ฮะท่าแรกคือแป้งละลาย นี่เป็นการยิงไฟออกไปนะครับนะแล้วก็ท่าสองเป็นการเพิ่มแป้ง หรือว่าเหวี่ยงลูกตุ้มทุบอย่างนี้เลยโอ้โหเท่ว่ะ แล้วก็ต่อไปครับเป็นท่ามือของรถนะครับมือของรถ เนี่ยเฮ้ยเป็นการยิงมือแบบว่าเหมือนแบบ เป็นมือฮาเคียนะฮะกำมือเหมือนแบบบีบอะไรสักอย่างอ่ะนะครับผมเนี่ยเดี๋ยวดูใหม่นะฮะเนี่ยครับดูครับ เนี่ย มึงกำอะไรวะ <laughs> มือนั้นมันจะกำอะไรก็ไม่รู้ครับแล้วก็ต่อไปเป็นตัววี ตัววีเป็นท่าโมจิปืนกลนะครับนี่ฮะ มือจีโมจิปืนกลนะครับแล้วก็ต่อไปเป็นตัว F ตัว F น่าเป็นการกลิ้งนะครับนี่ฮะเป็นการกลิ้งนะครับผมสามารถกลิ้งแล้วก็หมัดมันก็จะตามเราไปด้วยครับโคตรเกรียนนะครับเอาแหละแต่ผมจะสุ่มผลต่อนะครับดูซิว่าจะได้อะไรเพิ่มมาไหมวันนี้นะฮะที่ไม่ใช่ผลนกฟีนิกซ์หรือว่าโมจินะครับผม อาจจะเป็นเลื่อยเลยก็ได้นะ ตำนานนี้มันมีผลอะไรบ้างวะผมก็ลืมแล้วนะครับผม มังกรนี่แหละนะครับยังไม่ได้เลยครับผมมังกร โอ้โห ใครที่สุ่มได้มังกรไม่กี่ครั้งเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์มาได้นะครับเดี๋ยวจะกดหัวใจได้ครับอยากรู้ว่าจะมีใครดวงดีหรือเปล่านะฮะดูผมนี่สุ่มมาเป็น 200-300 ผลแล้วเนี่ยแม่งไม่ได้เลยนะฮะ โอ้โห ไปครับตัดช่วงตอนที่ผมสุ่มได้เยอะๆเลยแล้วกันนะครับผม สาธุขอให้ได้เธอรอบนี้นะฮะก็รอบนี้ก็จะเป็นรอบสุดท้ายแล้วด้วยถ้าไม่ได้เดี๋ยวผมก็จะตัดใจนะครับกับผลไอ้นี่ฮะผลเลื่อยนะครับผม โอ้โหผลแรกนี่ก็เป็นผลนกอีกแล้วฮะ นกอีกแล้วนะครับแล้วก็มีไหมผลเลื่อยมีไหม ฟีนิกซ์ว่ะ ฟีนิกซ์แล้วก็ฟีนิกซ์อีกแล้ว ฟีนิกซ์ฟีนิกซ์โอเคต่อไป ฟีนิกซ์มาเพียบเลย ผลชาโด มาทุกวันนะชาโดอ่ะโดโอเคแล้วก็นี่อะไรเนี่ยโอเปะนะครับ โอเปะเนี่ยเขาบอกว่าสุ่มยากสุ่มยากแต่ว่าผมได้โคตรบ่อยเลยครับ ได้บ่อยเกิน โอเค อันนี้ผลโอเปกแล้ว แล้วก็ผลนกนะฮะผลนก แล้วก็มีผลอะไรอีกผล dark ผล dark แล้วก็มีผล dark อีกแล้วไม่ใช่ dark ดิ shadow ทั้งสองอันเลยครับแล้วก็ นี่ครับ นี่ฮะ นี่ฮะโอ้โหฟีนิกซ์ ไม่มีเลื่อยเลยอ่ะดูไปเรื่อยๆครับ ดูซิว่าจะได้ไหม โอเคไม่ได้อีกแล้ว ตกเลยไม่ได้ แล้วก็ไม่ได้ แล้วก็ มันต้องได้แหละพี่ว่านะไม่ได้ โมจิ แล้วก็ต้องมีวันนี้ต้องมีมังกรกับผลเลื่อยอ่ะผลเสือก็ดีนะ ผลเสือได้มานี่ดีเลยครับ โอเคนี่ไม่ได้อีกแล้ว เกลือ อีกแล้วโอ้โหตรงนี้นี่เกลือยาวเลยนะไม่เห็นสีแดงนะครับโอ้นี่ไงเจอแล้ว โอเคไม่ได้ผลนกอีกแล้ว สงสัยต้องตัดใจเอาวันนี้นะ <laughs> ต้องตัดใจแล้วเดี๋ยวเข้าไปตามล่าในไลฟ์สดกันนะครับผมสำหรับผลเลื่อยนะครับผม โอ้โหนี่ ไม่ได้อีกแล้วฮะต้องตัดใจแหละนะครับมันเริ่มจะหมดแล้วมั้งนี่ ไม่รู้ว่าใกล้หมดหรือยังครับ โอเคผลฟีนิกซ์ นี่ผลอะไร ผลนก นกอีกแล้วโอเค ไม่ได้ครับวันนี้ไม่ได้ครับเนี่ยก็ดูแล้วไม่น่าจะมีแล้วแหละนะ โอ้โหมันยากจริงๆนะผู้ชมครับสำหรับผลไอ้ผลเลื่อยเนี่ยนะครับแล้วก็มังกรนะครับผม เคลียร์ผลไม้ใน30วิเดี๋ยวรอดูว่ามันจะเป็นยังไงโอเคก็วันนี้นะก็เกลือนะไม่ประสบความสำเร็จในการสุ่มผลเลื่อยนะครับหรือว่ามังกรนะครับจริงๆก็อยากจะได้สักผลหนึ่งก็คือเสือดาวถ้าได้มาก็จะประทับใจสุดๆไปเลยนะครับแต่ไม่ได้เลยนะฮะสิ่งที่ได้ก็จะมีแต่ผลซ้ำๆเดิมๆนะครับโอ้โห ตังอย่างเยอะเนี่ยนะ เนี่ยยังไม่ได้สักผลเลยครับผลที่แบบว่าเป็นเสือมังกรแล้วก็เลื่อยมีผลอื่นอีกไหมที่หายากก็ไม่รู้นะโอเคก็ผลมันหายไปแล้วโอเคก็สำหรับวันนี้เราก็ต้องขอตัวลากันเพียงแค่นี้แหละเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับบ๊ายบายจ้า